สิบชั่วโมงครึ่ง
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆด้วยจ้าสวัสดีพี่นันพัฒน์ด้วยนะคะสวัสดีพี่บูมด้วยนะคะเข้ามาแล้วพี่ๆจ๋าฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะพี่ๆนะ
อ่าใช่ใช่ ก็ถ้าถ้าจะนับสิบโมงก็ยี่สิบชั่วโมงค่ะ ใช้ ต่อวัน อ่ามันอาจจะตัดไปช่วงที่ทำพิธีแล้วแต่วันที่
เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะพี่ๆจ๋า
มันอาจจะตัดไป เองวันต่อไป
วันนี้นะคะน้องมาปล่อยโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งเลยพี่จ๋า
ถ้าสมมติว่าเราปล่อยเป็นการหมุนแบบคนร้ายเที่ยวคืนอย่างเงี้ยแล้วมันตัดอย่างเงี้ยตอนนี้เรารถตัดเราถึงจะไปทำแบบว่า
หนึ่งแถมหนึ่งแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะพี่นะตัวนี้นะคะเป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ
ไม่มีคนนั่งอะไรอย่างเงี้ยรถจะมองเห็นอะไรอย่างเงี้ย
น้องปล่อยโปรหนึ่งแถมหนึ่งแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะ
อืมมันมันก็เตือนอ่ะแก้วไม่แก้วไม่ดูนะเช้ามาปุ๊บเมื่อเช้า
ราคาปกติน้องขายอยู่ ห่อละแปดสิบเก้าบาทนะพี่นะ แต่วันนี้พี่ๆเอาไปเลยนะคะน้องจัดโปร flash sale ให้นะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋า
ลงจากปุ๊บ แล้วพอถึง เช้ามา เก้าโมง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋าแปดสิบเก้า
ก็ถึงหน้าไปคน
บาทเท่านั้นจ้า พี่ๆกดได้กดเลยนะคะในตะกร้านะพี่นะมีสินค้ามากมายเลยนะคะ
อืม แต่ว่ามันจะ ตกใจคืน อะไรนะคะพี่
ในตะกร้านะคะมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า ตะกร้าเลยนะพี่นะสามารถกดดูได้เลยนะคะราคาไม่แพงเลยพี่จ๋า
อะไรนะ ครับเวลาเวลาหยอดอะครับพี่พี่แก้วไม่ได้หยอดทุกวันถูกไหมครับแค่สมมติว่าเราเราตั้ง target ไว้ว่าวันนี้เราจะ
ตัวนี้เป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ ตัวนี้เป็นทุเรียนหมอนทองนะพี่นะอบกรอบนะคะเนื้อฟูมากๆนะคะ
จะหยอดห้าร้อยแล้ววันต่อมาพี่แก้วก็ไม่ได้หยอดทุกวันถูกป่ะครับใช่ใช่ใช่
อบฟูมากๆนะคะเนื้อแน่นๆไม่มีแป้งผสมนะจ๊ะพี่จ๋าตัวนี้นะคะรส original เลยนะคะ
มัน จะหยอดจะหยอดวัน พี่จะหยอดตอนไหนพี่ พี่คือทำ
ตัวนี้นะคะ ใครที่ทานเจหรือเป็นอิสลามสามารถทานได้นะคะพี่จ๋า
มีคนป่าจองแล้วแน่เลยเลย
ใครที่ทานเจหรือเป็นอิสลามทานได้นะคะ ตัวนี้ไม่มีเนื้อสัตว์ผสมนะจ๊ะพี่จ๋า
เผื่อว่า สมมติว่าหนึ่ง
ราคาดีมากๆนะคะ จัดโปรเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะพี่นะ
หายหนึ่งหาย
โปรหนึ่งแถมหนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋า
มาแล้วมันขยับขึ้นอะไรเงี้ย
แปดสิบเก้าบาทเท่านั้นแม่
พี่ก็เลยจะกระตุ้น นิดนึงอะไร
แปดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะ ใครที่ชอบทานทุเรียนหมอนทองนะคะ แนะนำเลยนะแม่นะ แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะพี่จ๋า อบกรอบนะคะ ตัวนี้นะคะ อบกรอบฟูมากๆนะจ๊ะตัวนี้นะคะ ไม่เหนียวแน่นอนแม่จ๋าตัวนี้นะคะ ทานอร่อยมากๆนะคะ
อ๋อ
เอาไว้ทานเล่นยามดูหนังดูโทรทัศน์ได้เลยนะแม่นะ
โดน เดี๋ยว ก็
หรือ
เข็มสาม
ยามว่างนะคะ หรือกินเล่นกับเพื่อนได้นะคะ
เข็มสามเข้านะตอนนี้
ลูกๆหลานๆท่านไหนบ้านไหนนะคะ
อะไรก็จะไม่ไหวมันมันไม่ได้แบบแต่ว่า
ที่ชอบทานทุเรียนนะแนะนำเลยนะ ลองหันมา
ก็ใช้ filter
ทานทุเรียนอบกรอบดูนะพี่นะจะติดใจนะคะ กินเพลินเคี้ยวเพลินเลยนะแม่นะตัวนี้นะคะ
บางคนก็ ใช้ คนหนึ่งใช้สามช่องพี่ก็ใช้คนหนึ่งใช้สามช่อง
เป็นทุเรียนหมอนทองนะแม่นะเป็นทุเรียนหมอนทองไม่มีผสมแป้งแน่นอนแม่จ๋า ราคาวันนี้น้องให้ไปเลยนะคะ
แต่บางคนเขาอยู่กันอย่าง
โปรหนึ่งแถมหนึ่ง แปดสิบเก้า บาทนะแม่นะ
เรื่องประเด็น
โปรหนึ่งแถมหนึ่ง แปดสิบเก้า บาทเท่านั้นแม่จ๋ากดได้กดเลยนะคะ
เขาก็แบบ
ในตะกร้านะแม่นะ
เพราะว่า เรื่องใช้งานของบัญชี
ราคาดีมากๆนะคะปกติราคาน้องขายอยู่ที่ถุงละแปดสิบเก้าบาทนะแม่นะ
มันก็เป็นการตลาด ก็เสี่ยงที่จะไม่ไม่โดนได้
วันนี้แม่ๆเอาไปเลยน้องปล่อยโปร flash sale นะคะเป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะจ๊ะแม่จ๋าแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะแม่นะซื้อตุนได้ซื้อตุนเลย
เห็นเขาว่ากันนะแต่ว่า รู้ไม่รู้ว่า พี่ก็โดนไปหลายหลาย แต่ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
รับประกันความอร่อยมากๆเลยแม่จ๋าตัวนี้นะคะ
แต่คิดว่าได้แหละมันไม่ได้แบบยังไงแล้วอ่ะ อืม
เป็นทุเรียนหมอนทองนะแม่นะตัวนี้นะคะเป็นทุเรียนหมอนทองนะคะถุงละ
เมื่อกี้น้องโทนี่ถามพี่ค้างอยู่ไหม
สามสิบห้ากรัมนะแม่นะ แม่จะได้ฟรีอีก สามสิบห้า กรัมนะแม่จ๋า โปรหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยนะ ราคาแค่แปดสิบเก้าบาทนะแม่นะ
อ๋อน้องรู้หรือเปล่า
ราคาแค่ แปดสิบเก้า บาทนะคะ แม่จ๋าบอกเลยว่ากรอบฟูมากๆนะ
อ๋อโอเค ไอ้สามบัญชีที่หนูโดนแล้วหนูโดน
กรอบฟูมากๆเนื้อเน้นๆเลยนะแม่นะไม่มีผสมแป้งนะคะ
ไอ้สองบัญชีที่บอกว่าโดนละเมิด
ท่านไหนที่ทานเจหรือเป็นอิสลามสามารถนะคะ
ใช้งานสองบัญชี
สั่งซื้อไปทานได้เลยนะ
มันเกิดจาก
ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์นะพี่จ๋าไม่ผสมแป้งแน่นอนนะพี่นะ
มันเกิดมันเกิดจากอะไรมา
ตัวนี้นะกรอบฟูเลยละลายในปากเลยนะพี่จ๋า
คนพูดเห็นแจ้งมาหนูก็เลย
อร่อยมากๆนะคะ รส original เลยพี่จ๋าตัวนี้นะ
<laughs>
เป็นทุเรียนหมอนทองนะพี่ขาตัวนี้นะคะ ใครนะคะหาของทานเล่นนะคะ ของทานเล่นยามว่างยามดูหนังนะคะ
ถ้าเกิดจะแจ้งมาอยู่ไม่ใช่ว่า
หรือ ยามเจอเพื่อนนั่งเล่นกับเพื่อนนะคะ
เออ
ตัวนี้เลยนะคะ
พี่ก็แก้ด้วยการ
เอาไว้ทานเล่นนะคะกรุบกรอบอร่อยมากๆนะคะ
ลงใส่ user
พี่จ๋าไม่มีส่วนผสมของแป้งนะ
แต่ตอนพี่พี่ยังไม่ดูไง ลองคิดดูถ้าเกิดเราจะให้แบบเราก็ต้องมีการลง
จัดโปรวันนี้พี่นะในไลฟ์น้องนะคะวันนี้นะคะ อีกแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะพี่นะ น้องปล่อยไปเลยโปรหนึ่งแถมหนึ่ง
แต่ตอนนี้พี่ก็
แปดสิบเก้าบาทพี่จ๋าโปรหนึ่งแถมหนึ่งแปดสิบเก้าบาทย้ำนะคะปก
คือคือคือถ้าเกิดว่าช่องมันแข็งผมว่า ถ้าช่องมันแข็งแล้วยอดมันโอเคขึ้นหมายถึงว่าเดี๋ยวสมมติเราเซต
ย้ำนะคะพี่จ๋าปกติน้องขายอยู่ห่อละแปดสิบเก้านะ แต่วันนี้พี่ๆเอาไปเลยหนึ่งแถมหนึ่งนะ
แจกของไปเยอะขึ้นเงี้ยถ้าช่องมันแข็งขึ้นอะผมว่ามันก็ยังคงสร้างเงินทั้งหมด
แปดสิบเก้าบาทนะคะห่อละสามสิบห้ากรัมแม่จ๋า
แต่ตอนนี้ผมว่าช่องมันไม่ได้แข็งเพราะตอนนี้ช่องเดียวอะมัน
ห่อละสามสิบห้ากรัมเท่านั้นนะแม่นะกดได้กดเลยนะคะในตะกร้านะคะ
มันไม่รอดอะพี่แก้ว
ซื้อให้ลูกให้หลานก็ได้นะคะ
ตอนนี้ถ้าเอามัน
หรือจะซื้อไปฝากแฟนก็ได้นะคะ
มันก็ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตเกิดน้องยอด
แฟนๆหรือพี่ๆลูกๆท่านไหนนะคะที่ชอบทานทุเรียนนะ
แก้วแล้วสมมติว่าช่องมันแข็งขึ้น
แนะนำเลยลองมาทานทุเรียนอบกรอบร้านนี้ดูนะพี่นะ
ทำให้ยอดหลัก แล้วก็ช่องเดียวมันก็พอวะ
อร่อยถูกใจแน่นอนพี่จ๋าตัวนี้นะคะกรอบฟูมากๆเนื้อเน้นๆนะ
เออช่องอะ ได้ ตั้งค่าสามถึงสองต่อวันเนี้ย
รับรองว่าไม่มีแป้งผสมแน่นอนพี่จ๋าตัว
ถูกมันมัน
สมมติว่าเรามีเงินก้อนสองพันบาทใช่ป่ะ
นี้นะคะ อบฟูเนื้อกรอบนะคะตัวนี้นะคะ เนื้อเน้นๆเลยแม่จ๋า
สมมติเรามีสองพันบาท
กดได้กดเลยนะคะก่อนปรับเป็นราคาเดิมนะแม่นะ
ถ้าน้องจะอัดในช่องเดียว น้องก็เริ่มได้แต่ว่าถ้าเกิดจะทำช่องก็ต้องแบ่งใช่ป่ะ
ถ้าราคาเดิมอยู่ที่ห่อละแปดสิบเก้าบาทเลยแม่จ๋าวันนี้แม่ๆเอาไปเลยนะ
แบ่งช่องแบ่งช่องน้อง
ซื้อหนึ่งห่อน้องแถมให้อีกหนึ่งห่อนะคะ
ช่องน้อง
จ่ายแค่แปดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะแม่นะ
เออไปทำช่องแต่ว่า
ใครมีคูปองส่วนลดคูปองส่งฟรีนะแม่นะนำมาใช้ในไลฟ์น้องได้เลยนะคะ
แล้วอย่างเงี้ยครับ สมมติว่าก็คือเนี่ยการยอดเนี่ยอัด
วันนี้นะนำมาใช้ในไลฟ์น้องได้เลยนะคะ
ก็ไม่หย่อนขึ้น
รีบกดสั่งได้เลยนะคะก่อนสินค้าหมดนะแม่นะ
ส่วนช่องพรุ่งนี้เช้าเลย